เบเกอรี่ตอนหลังนี่แหละก็มาทำเสร็จแล้วก็เอาไปให้ชิมเอาไปชิมแม่พูดไม่ได้ใช่ไหมเป็นอัมพฤกษ์ซีกอย่างเงี้ยเสร็จแล้วอร่อยไหมถ้าแม่นิ่งแปลว่าอะไร <laughs> สมมติทำเค้กกล้วยหอมบ่ายเนี่ยนะ แม่อร่อยไหม อย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจนะเพราะแม่เราพูดไม่ได้แต่ถ้าอร่อยแกพยักหน้า เนี่ยก็คือกรณีที่ทำให้เราทดสอบมีกำลังใจจะทำต่อทีนี้ว่าด้วยกฎหมายเนี่ยมันมีคนที่ทำงานอยู่ ครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งเนี่ย และอีกครึ่งหนึ่งไปไหนและถามว่าอีกครึ่งหนึ่งที่มีงานทำเนาะบางที่ก็ไม่จ้างเอาสิ เพราะว่าเขายอมจ่ายสตังค์ ยอมจ่ายตังค์ คิดว่าหัวหนึ่งเป็นหมื่นนะเนาะยอมจ่ายตังค์ต่อปีเขายินยอมและในกฎหมายหลายๆอย่างมันก็มีนะอย่างเช่นเราอบรมแบบนี้ในสถานประกอบการก็สามารถเบิกภาษีได้ เบิกภาษีได้สองร้อยเท่า พอสองร้อยเท่าปุ๊บต่อหัวนี้ประมาณ สี่ห้าพัน บาท ไม่อบรมก็ได้ก็จ่ายไปต่อหัวต่อคนต่อปี ฉะนั้นใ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 นภาคบังคับภาคบังคับมันจะมีประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยคนขึ้นไปในสถานประกอบการเนาะก็คือต้องมีการจัดฝึกอบรมแล้วก็เรียกเก็บภาษีได้คืนจากรัฐบาลสองร้อยทีนี้ถ้าในหนึ่งร้อยคนเนาะในหนึ่งร้อยคนของแต่ละบริษัทและองค์กรเนี่ยก็ต้องจ้างผู้พิการอย่างน้อย หนึ่งคน ฉะนั้นหนึ่งคนถ้าเขาบอกว่ายอมจ่ายหมื่นหนึ่งเนาะ แล้ว เขาคูณด้วยค่าแรงขั้นต่ำเนาะสมมติว่า หมื่นห้า หมื่นห้าแล้วเขาจะต้องจ่ายจ่ายเงินเดือนเนาะกับผู้พิการหมื่นห้าสิบสองคูณเข้าไปเท่าไหร่ครับ เป็นแสนแล้วเนาะเป็นแสนในขณะเดียวกันเขายอมจ่าย ค่าส่วนต่างบางทีสถานประกอบการเขาจะต้องรองรับอันอื่นฉะนั้นเนี่ยผมก็จะให้กำลังใจว่าในกรณีที่บุตรหลานของเราเนี่ย ไม่ได้เข้าไปในสถานที่ประกอบการ แล้วก็ส่งเสริมให้ทำอาชีพ บางบางคนเก่ง บางคนมีความสามารถเราก็มาพัฒนานี่แหละอยู่กับเรา อย่างเนี้ยเช้านี้เดี๋ยวไปนู่นเนาะ มีอุปกรณ์แซนด์วิชทำให้ละ ดูซิว่าเราเป็นผู้ช่วย เออเราเห็นทักษะไหมเขามีความรู้ที่ขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาทำได้ไหมคือ หลานผม เหลนเนาะ ญาติพี่น้องก็ก็เป็นผู้พิการเหมือนกัน คือปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีอะไรพัฒนาการเนาะช้าอยู่ประมาณเจ็ดปีตามที่หมอแจ้งมาเจ็ดปี ปัจจุบันนะต้มแกงผัดทำได้หมด ทุกอย่างอันนี้ก็คือคือหลาน ส่วนอีกคนหนึ่งก็ก็จะมีอาการเหมือนคล้ายๆเป็นตัวเหลวเนาะตัวเหลวมันก็ส่งตัวอะไรไม่ได้ก็คือนอนอย่างเดียวนะนั่นก็คือทำอะไรไม่ได้ก็ส่งเสริมให้มีมีอะไรครับมีกิจกรรมการหัวเราะ ฉะนั้นแม่ก็ต้องมีเรื่องเล่าเรื่องอะไรจิปาถะพ่อก็ต้องเล่าเป็นอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของพ่อแม่ที่จะต้องทำนะครับแต่ทีนี้พอว่าด้วยการว่าจ้างแล้วทีนี้เราเราก็ต้องกลับมาถามว่า อย่างนี้คุณแม่เนาะดูแลลูกละ ผมถามว่าสิ่งแรกต้องทำอะไร อันแรกเนี่ยที่สำคัญมากที่สุดนะผมผมจะให้สักสามสามตัวนะ สามตัวคืออะไร นะเจสามตัวคืออะไร ผมจะให้สามตัวเดินออกไปจากตรงนี้แล้วไปทำห้าวันนะ ตัวแรกเนี่ยที่สำคัญมากที่สุดเลยเนาะ ผมว่าตัวแรกคืออโอ่งเนาะอโอ่งสามตัวนะ อันแรกคือโอกาสใช่ป่ะ อย่างวันนี้สิบครอบครัวถ้าสมาคมไม่ให้โอกาสเราจะได้ฝึกขนมป่ะ เราไม่มีทางหรอก จะบอกให้ว่าเราเรียนขนมต่ออย่างเนี่ยเท่าไหร่ครับ อ่ะผมให้คำนวณเลย เชฟเชฟจะบอกนะ นะอ่ะเรียนขนมหนึ่งอย่างต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ขั้นต่ำพันหนึ่งชัวร์ แต่ของผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะขั้นต่ำมาพันหนึ่งแน่นอนแต่ออนไลน์ถูกกว่านะ เชฟออนไลน์เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ ร้อยเดียวเนาะ สองร้อยเรียนจาก YouTube ก็ได้ใช่ป่ะเออเนี่ยอาจารย์อยู่เนาะอ่ะถ้าเราไปเรียนที่โรงเรียนราคาสูงๆเนี่ย เราจะต้องจ่ายขั้นต่ำประมาณ สองพัน ขึ้น สองพันห้าร้อย สูงสุดต่ออย่าง สี่พันห้าร้อย ก็มีเนาะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราจะทำ นะครับอันนี้คือหนึ่งอย่าง จากนั้นโอกาสเนี่ยเขาให้เราฝึกให้เต็มที่สำคัญมากฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสหลายๆที่เช่น อะไรนะกรมสวัสดิการต่างๆเนาะเขาก็เปิด กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเคยได้ยินใช่ไหม อ่ะใครอยู่ใครอยู่เขตไหนศูนย์ไหนอย่างระนองก็จะมี ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระนองเนาะอย่างกรุงเทพของเราก็จะมีศูนย์ดินแดงใช่ไหม ศูนย์ดินแดง วัดท่าทองนะอันนี้ก็คือส่งเสริมวิชาชีพให้พวกเราเรียนมีหลายวิชาชีพมากแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นจิตอาสาสอน สมมติว่าอย่างอย่างผมอะเราเคยดูรายการนี้ไหมเปิดตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยเคยดูป่ะ บ้านเจไม่มีทีวีชัวร์ ไม่ได้ดูดู โอ้ยเจ๊ทันสมัยแล้วเจ๊ดูจากอย่างนี้ใช่ป่ะโอ้ย นะอ่าในในรายการปัญญาปันสุขอะ ผมก็ดูแทบทุกเย็นเลยนะ แล้วมันก็จะมีกลุ่มเบเกอรี่นะที่ก็ ให้อุปกรณ์ให้อะไรไป มีมีอยู่ท่านหนึ่งผมก็ไปสอนให้ที่โคราชเอาดิ คือด้วยความที่ว่าปิติเนาะพอปิติผมไปสอนได้เลย อย่างจิตอาสาไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์ผมหรอกเพราะว่าผมช่วยได้สบายมากนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสที่เขาให้เราเราจะได้ปรับแล้วก็พัฒนาตัวเราให้สูงขึ้นทีนี้ผมก็จะให้กำลังใจว่าเมื่อเขาให้โอกาสเราเนาะในสิบอย่างเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราวันนี้เรียนนะสิบอย่าง ผมจะถามว่าหนึ่งอย่างนี้จะต้องทำออกมาขายให้ได้ใช่ปะ หนึ่งอย่างต้องทำออกมาขายได้คนเราถ้าเก่งจริง แล้วก็มั่นใจจริงหนึ่งอย่างก็หาตังค์ได้ มีเงินได้ยืนยันได้นะครับ อย่างอันเนี้ยเดินไปทางนู้นเนาะมี มีเค้กไข่เนาะผมเดินไปแล้วโอ้สวยจัง นี่ก็คือกลุ่มผู้ปกครองที่ก็ทำมาให้นะครับ อย่างสมมติว่าวันนี้เราชอบจังเลยเค้กกล้วยหอมพัฒนาให้เป็นเค้กกล้วยหอมที่ ดีขึ้นไฮโซขึ้นขึ้นอยู่กับอะไรครับ วัตถุดิบที่ใส่ลงไปแพคเกจจิ้งที่ใส่ลงไปนะครับมีอยู่เมื่อเมื่อต้นปีเนาะผมก็กลับบ้านไปที่แม่กลองนี่แหละ แล้วก็จะกลับเข้ากรุงเทพ เรื่องเล่าเค้กกล้วยหอมเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องลับระหว่างเชฟกับเชฟเนาะ ผมก็ปั่นกล้วยไปประมาณกิโลหนึ่ง เสร็จแล้วปกติมันก็หยอดถ้วยเล็กๆมันก็จะสุกเร็วถูกป่ะ ผมก็ได้เอาแม่พิมพ์ขนมปังอะเนาะที่เป็นใหญ่ๆเนาะ คิดดูว่ามันจะอบกี่ชั่วโมงอะ ด้วยความว่าขี้เกียจมานั่งหยอดก็เทโครมลงไปเลย สองชั่วโมงยังไม่สุกเลยเนาะ เราทำไงดีวะ จะกลับกรุงเทพแล้ว อดทนแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้ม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  จิ้มจิ้มจิ้มให้มันสุกเร็วขึ้นพอมันสุกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันเป็นแถวโลใหญ่ใช่ไหมผมก็ตัดเป็นประมาณสี่ก้อนเอามาฝากเพื่อนที่กรุงเทพ ผ่านไปสองอาทิตย์ก็ไปเจอเพื่อน แกทำเค้กกล้วยหอมอีกไหม คิดว่าผมจะทำไหม <laughs> มันบอกว่าอร่อยมากเราก็อึ้งเนาะ บอกไม่ทำทำไม มันเสียเวลาถูกป่ะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราขี้เกียจแต่ดันบอกว่าอร่อย มีอีกเรื่องเล่ามันเยอะเค้กเนาะ เวลาเราปาดขี้เกียจปาดมีไหมอารมณ์ขี้เกียจปาดก็มีบ้านผมมาไปตองมันเยอะ เสร็จแล้วผมก็ ปาดปาดปาดเสร็จก็เอาไปตัดใบตองแล้วก็ม้วนรอบเลยเนาะ แล้วก็ทำครีมข้างบนใส่ดอกไม้นิดหน่อย คนรับไปบอกสวยจังเลย คนทำคิดในใจว่าคือเราขี้เกียจ <laughs> แต่คนรับบอกสวยจังเลยฉะนั้นอย่าไปซีเรียส คนรับไปแล้วสบายใจคนทำจบโอเคไหม เจ๊ต้องมีกำลังใจนะ ฉะนั้น กล้วยหอมต้องเละเน่าถึงจะอร่อย นะครับอ่ะแต่นี้โอกาสมาแล้วหนึ่งแล้วอโอ่งตัวแรกผมให้โอกาส จ้า สารพัดกล้วยก็ทำได้งั้นตอบโจทย์เจ๊เลยนะกล้วยหอม มีกลิ่นเส้นใยเยอะ อร่อย กล้วยน้ำว้าทำได้เหมือนกันแต่เส้นใยเหนียว ถ้าใครที่ชอบกินหนึบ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 นะผสมกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าลงไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งกล้วยไข่ ก็อร่อยเนาะกล้วยไข่เนี่ยมันจะนุ่มๆเหมือนเค้กเหมือนเค้กไข่เลยจะนุ่มมากฉะนั้นผมก็เลยเทสเอาสามกษัตริย์ลงไปพร้อมกันเลยเนาะปั่นพร้อมกันเลย เราคิดว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหน เออมันจะหนึบๆเพราะว่ามันจะมีตัวกล้วยหอมมาช่วยนะครับอ่ะนี่ก็ อแรกเนาะ ต่อไปอที่สองที่อยากให้ก็คืออาชีพออาชีพเนาะ วันนี้ ได้เรียนจริงๆกิจกรรมตรงนี้เป็นเป็นกิจกรรมที่ว่าบางคนอาจจะเกิดการตกใจมาเรียนขนมอบเบเกอรี่เนาะเราจะไปสร้างอาชีพยังไงข้าพเจ้าไม่มีเตาอบมีไหม ในตอนนี้ไม่มีเนาะเครียดนะ เครียดตายต้องใช้เงินเยอะอ่ะผมให้กำลังใจ ที่บ้านมีตู้อบลมร้อนไหม มีเนาะหม้อหุงข้าวเก่าอยู่เตาถ่านมีไหมมี ฉะนั้นหม้อเบอร์ใหญ่ๆ คิดซะว่าการอบขนมเนี่ย คิดถึงหม้อแกงโบราณจำไหมนะ ขนมอบคือเหมือนหม้อแกงโบราณ ก็คือเอาใส่ไปในหม้อใหญ่ๆข้างล่างไฟอ่อนๆแล้วก็ไฟบนเล็กๆมันก็สุกเหมือนกัน อันนี้ก็คือแล้วเราก็จะสร้างอาชีพว่าเป็นกล้วยอะไรนะ เค้กกล้วยหอมอบโบราณ คนก็จะมาถ่ายทีวีเราเนาะที่ไหนได้ใช้หม้อทะลุใช้เตาถ่านเก่าๆเนี่ยอันนี้ก็เป็น เป็นวิธีคิดของเรานะเป็นหม้ออบโบราณอันนี้ วันหนึ่งเนี่ย อันนี้จะอันนี้ซอยลาดปลาเค้าเนาะแล้วผมก็ข้ามไปอีกซอยหนึ่งซอยเดียวนะ อาม่าก็คือเป็นแม่ของเพื่อนอาม่าชอบทำเค้กโบราณเนาะแล้วก็ถามอาม่า อร่อยอร่อยนะ คิดดูว่าวัยอย่างเจ้เนาะบอกอร่อยอร่อยเป็นไงทำตายเลยปะ ตอนแรกแกก็ให้ชิมแค่นี้เนาะบอกอาม่าอร่อยอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับแล้วนะยกมาให้ทั้ง ทั้งก้อนเป็นไงด้วยความเป็นนักแสดงของผมนี่แหละได้กินทั้งก้อน นะก็ใช้เตาถ่านแกใช้เตาถ่านแล้วอบบนอบล่างเออ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นเป็นตู้อบบ้านๆนะครับทีนี้ถ้าอาชีพที่จะสร้างตรงนี้อุปกรณ์นะผมบอกได้เลยว่า เอาสิ่งที่จำเป็นเลยนะเอาสิ่งที่จะเป็นคือตู้อบเนี่ยหนึ่งใบ ขนาดขนาดที่เราทำแล้วสบายขายได้เลยหกสิบลิตรเจ็ดสิบลิตร อันนี้ขายได้แต่ถ้าต่ำลงมาปุ๊บก็คือไว้ทำกินสี่สิบห้าสิบลิตรเอาไว้ทำกินเล่นทำขายเนี่ยซื้อหกสิบลิตรเจ็ดสิบลิตรแปดสิบ ในราคาขายในท้องตลาดที่เราช็อปกันนะเนาะมีตั้งแต่ สองพัน กว่าบาทขึ้นไปไม่ต้องซื้อแพงมาก ไม่เกินไม่เกิน สี่พัน ได้ของดีชัวร์อันนี้อุปกรณ์สำคัญสุดการทำเบเกอรี่อบเนาะตู้อบใบหนึ่งเพื่อจะไปสร้างอาชีพ อ่ะ ตัวที่สองที่ควรจะมีเนาะ ถ้าเราจะทำเค้กให้อร่อยมีเครื่องตีไฟฟ้าเนี่ย เนาะเครื่องตีไฟฟ้าเนี่ยตัวหนึ่ง
หาใครสักคนมาสอนก่อนว่า
มีตั้งแต่สองร้อย สามร้อยสี่ร้อยยันพันขึ้น
พิเศษอะไรเงี้ยเอาเด็กพิเศษเรามาสอนนะคนเนี้ย
ถ้าถ้ามันดีๆนะสี่ร้อย ห้าร้อยขึ้นไปมอเตอร์มันจะดีขึ้น เราก็ช่วยแรงมืออย่างพวกเราแรงเริ่มตกยัง เริ่มตกแล้วเนาะเราก็ใช้ช่วยตอนนี้นะครับอ่ะคืออที่สองคืออาชีพ ทีนี้อาชีพแบบมันก็จะมีหลายแบบมาตามตามกฎหมายที่เขาเขาส่งเสริมอาชีพผู้ปกครองให้ผู้พิการ
ไม่มีเด็กเราสักคนไหม
ไปฝึกนะมีหลายอย่างทำอาหารมีไหม
ฝึกหน่อยดิ ใครได้หมวย
มี ทำผมก็มี ช่างยนต์ก็มีช่างอิเล็กทรอนิกส์มีทุกอย่างแต่ดูว่า
ลูกพี่วันได้ไหม
สุขภาพของลูกเราเนาะสามารถทำอาชีพนั้นได้จริงไหมนะครับถ้าพวกเราอยู่ในกลุ่มของสมาคมเนาะ ตอนนี้พวกเราจะต้องปรบมือแล้วก็ดีใจเป็นตัวอย่าง ใครใครเคยดูครูไอซ์มั่ง รู้จักครูไอซ์ไหมผมปลื้มมากเลยนะน้องคนนี้
ตาบอดนะ
ตอนนี้เออกำลังจะไปเรียนต่อรู้จักไหม ครูไอซ์ อ่า เออ ที่ที่ตาอะไรครับ ตามองไม่เห็นเนาะครูไอซ์ได้ได้ทุนจากอเมริกาโดยตรงมาเลยเนาะ จากคลิปเนาะจากการทำคลิปนะ ก็ได้ไปเรียนต่อด็อกเตอร์ยาวไปเลยนะครับอ่าทีนี้ผมก็จะบอกอาชีพเนาะ อย่างอันนี้คุณแม่หลายๆท่านเนี่ยเป็นสายเทคโนโลยีเนาะตั้งกล้องเลย เรากำลังจะสอนน้องนะให้ทำขนมทำอาหารโดยผ่าน YouTube เอาสนุกเอาฮาเผื่อยอดไลค์เป็นล้านเราได้เงินเลย หรือว่า
เราเราไปคุยก่อนไหมล่ะ
ไอ้ปอกกล้วยซี่อะไรเงี้ยนะน้องก็ปอกแล้วเทโครมอย่างเงี้ยอาจจะ ชนะก็ได้นะอันนี้ก็เป็นเป็นวิธีการสร้างอะไรครับสร้างอาชีพใหม่โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับอ่านี่ก็เป็นอที่สองเนาะโอกาสมาแล้ว อาชีพมาแล้ว อ่ะอที่สามคืออะไรดีอที่สามคืออนาคตนะ ทีนี้อนาคตก็ต้องบวกบวกเรากับลูกใช่ป่ะ อ่ะคุณแม่ ลูกอายุกี่ปีครับ นะ คุณคุณแม่สามแปด ลูกอ่ะ คุณแม่หกสิบลูกสามสิบแปดฉะนั้นเนี่ย อายุของเราห่างประมาณนี้เนาะพอห่างปุ๊บอนาคตเราต้องวางแล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราจะบ๊ายบายนะ แล้วลูกจะอยู่ยังไงอนาคตต้องวางแล้วว่าอันนี้สามารถทำได้ทำได้ทำได้นะครับนั้นก็แปลว่าอนาคตเขาต้องถูกฝึกจนกระทั่งทำได้เกือบทุกอย่างอันนี้ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองอันนี้สำคัญ อย่างเคสที่ผมเล่าให้ฟังก็คือหลานเนาะ เจ็ดปีนะ ปัจจุบันเนี้ยสามสิบกว่าเนี่ยพอๆกันเนี้ยสามสิบกว่าแต่พัฒนาการทางสมองล้าเจ็ดปีเนาะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็คือคนเลี้ยงก็ต้องโมโหไหมไหม ก็มีบ้างอารมณ์เนาะปี๊ดปี๊ดปี๊ดแต่ว่าพออยู่กับเขามานานๆวัยขนาดนี้นะเราจะเริ่มเข้าใจละอย่างเนี้ยอากาศร้อนๆนะมาแล้วเดี๋ยวอารมณ์แปรปรวน แล้วก็เป็นผู้หญิงนะเนาะมันจะมีเรื่องอะไรครับ เนาะอันนี้ก็จะแปรปรวนคอนี้แปรปรวนอารมณ์ก็แปรปรวนสุขภาพก็จะแปรปรวนพร้อมกันไปหมดเลยฉะนั้นเนี่ย แล้วยิ่งหลานเนี่ย อารมณ์แปรปรวนเนาะ คิดดูว่าแรงเท่าช้างอ่ะ ผู้หญิงนะ ผู้ชายยึดไม่อยู่อ่ะ อันนี้เราก็ต้องอะไรนะ ดูแลพิเศษอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะจากนั้นก็ฝากผู้ปกครองเนาะเมื่อเราได้สามอสูตรพิเศษของผมเนี่ย วันที่เรา ให้อนาคตเขาแล้วทำให้เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อ ทีนี้กลับมาดูว่าระหว่างสามอเนี่ยจะพัฒนายังไง เอาเอาอาชีพโอกาสแล้วก็อนาคตเนี่ยมาผสม หลังจากที่เป็นโครงการชุดที่หนึ่งนะชุดที่หนึ่งเนี่ยเขาส่งเสริมแล้ว เรา กลับไปเลยนะ ผมให้สูตรสามตัวนะกลับไป ฝึก บ้านเรามีเตาอบบ้านเราไม่มีเตาอบทำที่นี่ก็ได้ใช่ป่ะ ฝึกให้ได้ดีเลยหนึ่งอย่าง เอาแบบขั้นเทพเลยนะเอาให้ได้หนึ่งอย่าง ผมตั้งเป้าไว้นะตั้งเป้าไว้เลย ต้นทุนพร้อมขายในราคาสิบบาท สิบห้าบาท ยี่สิบพอไหม พอแล้วเนาะเราเอาแค่นี้การการได้มาสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบหนึ่งอย่างเนี่ยผมคาดหวังอะไรเนาะ คาดหวังว่าเงินที่ได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยมันสามารถเอาไปขายต่อได้จากสมาคมถูกป่ะจากสมาคม แล้วก็ขายแถวบ้านได้เป็นด่านที่สอง ถูกป่ะ อย่างอันเนี้ยยุคยุคนี้เป็นยุคที่ลำบากลำบนจะตายใช่ป่ะ ไม่ใช่ผมไม่มีผลกระทบนะผมมีผลกระทบงานผมเป็นวิทยากรเนี่ยโชคดีที่ผม มี บุญเก่าเก็บเยอะใช่ป่ะ อันนี้เล่าให้ฟังเลยนะจะได้มีกำลังใจคือพอมีบุญเก่าเก็บแล้วผมก็ยังดึงอะไรครับวิชาชีพของผมเนี่ยออกมาได้ ผมก็เริ่มทำ เบเกอรี่จริงๆจังมาเกือบเข้าปีที่สามแล้ว ตอนแรกครับผมก็ไปเรียนสิบวันเลยนะ สิบวันก็สามสิบกว่าอย่างอะ แล้วก็กลับมา ซื้ออุปกรณ์เนาะวางทิ้งไว้นะแปดเดือนเนาะ <laughs> ไม่ผมซื้อมาโชว์ เจ๊ไม่ต้องตกใจซื้อมาโชว์อุปกรณ์ซื้อมาครบทุกอย่างหลานตัวน้อยป สี่ถาม ลุงปื๊ด มันคงเสียแล้วเนาะ <laughs> หลานผมแสบบ้างเลยมันคงเสียแล้วเนาะ จนในที่สุดอ่าเดี๋ยวปิดเทอมค่อยทำกันแล้วกันพอปิดเทอมก็เริ่มทำ หลานก็เริ่มดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อย หลานผมอ่ะมีมีความสามารถนะในการทำอาหารขนมมาตั้งแต่อนุบาลสองอ่ะ อนุบาลสองส่งไปประกวดตำส้มตำในโรงเรียน อ่าส่งส่งไปนะแต่ฝึกจากบ้านไปก่อน แล้วก็ไปประกวดในโรงเรียน พอมาเข้า ประถมนะเข้าประถมหนึ่งสองสามอะไรเงี้ย ผมก็เริ่มให้ฝึกทำขนมด้วยตนเองง่ายๆจากป้าเขา พอมาเริ่มทำเบเกอรี่ปุ๊บ หลานชอบกินคุกกี้เนาะก็บอกว่ามุก มุกต้องทำเอง ผมก็ให้ลองชั่งตวงชั่งตวงเนี่ยทำเองนะ พอรอบที่สี่ปุ๊บมุกขึ้นเครื่องเลยปั่นด้วยมือทำเองขึ้นรูปเองทำเอง ปัจจุบันนี้ทำเองเหลือแค่เปิดไฟ ให้ให้แม่เขาเป็นคนคุมเตาอบให้เวลาอยู่ที่บ้านที่ไม่กองก็คุมเอง ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เราส่งเสริม แต่ต้องใช้เวลานะผมบอกต้องใช้เวลาทีนี้เวลาเราเรียนกลับไปเนี่ย ในสาคอที่ผมบอกอาชีพโอกาสอนาคตเนาะ เราเรียนไปครั้งแรกเนี่ย สูตรผมจำง่ายๆเนาะ ไม่อร่อย ปลาปลาอิ่มหมาอร่อย จำไว้นะ หลังจากทำแรกๆนะทำไม่อร่อยก็คือปลาอิ่มหมาอร่อยคืออะไรครับ ปลาเวลาผมทำไม่อร่อยปุ๊บปลาที่บ่อนะผมก็ทิ้งไปปุ๊บมาเป็นฝูงเลยอะปลานี่อ้วนพีเลยนะไขมันคอเลสเตอรอลเยอะ นะ ถ้าสมมติว่าไม่อร่อยหมามาแถวครัวนะโยนไปอร่อยมากนะเป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วกลับไปเนี่ยมันจะต้องไปเรียนรู้อะไรอย่างวัตถุดิบอ่าอะไรนะแพคเกจจิ้งเนาะอะไรอีกเตาอบที่ซื้อไปเนาะต้องเรียนรู้กับมันเนาะโอ้ my god ครั้งแรกก็สวยครั้งที่สองก็สวยครั้งที่สองก็สวยสวยเนาะดำเหม่เป็นเรื่องปกติเรียนรู้กับเตาแต่ละยี่ห้อนะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญละนะอันนี้ก็ฝึกให้ได้หนึ่งอย่างเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้ผมบอกเชฟอาจารย์ทั้งสี่ท่านแล้วผมจะเป็นจิตอาสามาช่วยชิม <laughs> นะ ใครทำอร่อยผมก็จะบอกอร่อยและดูสายตาผมนะอร่อย <laughs> ไม่หรอกเราเราช่วยกันแล้วเราก็จะเห็นว่าอันนี้เราทำได้ดีแล้วเนาะซึ่งใครอยากกินเค้กกล้วยหอมมั่งเพราะเดี๋ยวเย็นนี้ผมต้องทำนะเอามาแข่งกันดีไหมอาจารย์ นะ ผมจะทำเค้กกล้วยหอมมาแข่งพวกนี้ เพราะเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปทำนะอ่ะอันนี้พอพอได้ในสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบเนาะ ให้ ให้ฝึกจนเกิดความชำนาญให้ได้นะฝึกจนเกิดความชำนาญให้ได้นะครับสิบ สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบของอาจารย์ครับ แพ็กเกจจิ้งมันอยู่ในหลักแบบนี้อยู่ละสามสองหนึ่งแปดสามสองหนึ่งเก้าประมาณนี้ใช่ป่ะที่เตรียมมาเนาะอ่ะอันนี้ก็คือขายไปสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบเนี่ยได้แน่นอนนะครับ อ่าละทีนี้หลังจากนี้ไปแล้วเนาะ พอ ฝึกเป็นขั้นเทพแล้วคาดว่าสมาคมเนี่ยจะมีการติดตามผล ติดตามผลก็เพื่อให้อะไรเราเอาขนมเนาะ มาเสนอเผื่อเราจะได้เอาไปขายได้ก็ส่งเสริมวิชาชีพของเรา นะพอเห็นทางยังพอเห็นภาพอะเนาะไม่ใช่เรียนไปเล่นๆยังไงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเป้าหมายของโครงการก็คือให้เราอยู่กับอะไรครับ อยู่กับลูกเนาะให้ลูกมีกิจกรรม นะครับทำหนึ่งทำสองทำสามทำสี่ทำไปเรื่อยๆนะครับก็จะเกิดการชำนาญแน่นอนนะครับอ่ะพอถึงตรงนี้กำลังใจให้แล้วเต็มร้อยพร้อมฝึกยัง พร้อมฝึกยังครับพร้อมแล้วอ่ะ พร้อมยังถ้าพร้อมฝึกเนาะ ไหนลองฟังเสียงสิพร้อมไหมครับ โอ้ยนั่นดังเกิน <laughs> อ่า อ่ารู้ยังว่าเดี๋ยวเราไปเนี่ยจะต้องจับเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มละ หกคนก็คือสามครอบครัวใช่ป่ะ อาจารย์ เรียนต้องห้าวันหมุนไปเรื่อยๆนะสนุกดีเนาะ ดีไหมเออเนี่ยอย่างวันนี้ผมอยู่กับเจ เบื่อแล้ว <laughs> ไม่อยากเรียนกับเจ๊แล้วอะไรเงี้ย ดีจริงๆดีฮะ โอ้ยเดี๋ยวผมมาผมก็ผมเป็นจอมกิจกรรมนะอ่ะคนนี้ไปอยู่กลุ่มนู้นบ้างสิอยู่กลุ่มนี้เรียนแบบสนุก นะเรียนให้สนุกสนานนะครับอย่าไปเรียนแบบผมนะ อันนี้ อ่าเรียนเท่าไหร่หกกลุ่มนะไปเรียนนะหกกลุ่มกลุ่มละแปดคน คิดว่าเยอะไหม เรียนเบเกอรี่แปดคนอ่ะมันก็แย่งกันนะ เราประเภทหัวไม่ธรรมดานะเวลาเรียนไอ้คุกกี้สับปะรดเนาะที่เป็นตัวหนอนขาวๆเนาะ ผมก็บอกเพื่อนในกลุ่มทำนี้ขายไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูเถอะ พออาจารย์หันหลัง มึงไปหยิบสีมาให้กู <laughs> ก็เอาสีมาผสมเป็นถ้วยถ้วยถ้วยแล้วก็ทำเป็นตัวการ์ตูนเนาะ ทำเคโลอย่างเงี้ยทำทำจิปาถะให้มันสวยงามหลอกเด็กได้อันนั้นเป็นคุกกี้ พอพอไอ้กลุ่มอื่นเนี่ย มันมาเห็นมันก็ทำตามแต่พวกเราอ่ะซ่อนทำอยู่ใต้โต๊ะนะไม่ให้ใครเห็นเพราะมันเป็นลิ้นชักเปิดปิดนะพอทำเสร็จมาสักสิบตัวขึ้นมาวางบนโต๊ะทุกคนก็ว้าวอย่างเงี้ยเนาะฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องสำคัญเนาะ ความคิดสร้างสรรค์เกิดจากใครก่อน เกิดจากแม่หรือลูก เกิดจากแม่เพราะเป็นคนสอนสอนสอนนะครับอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีกลุ่มละหกคนสามครอบครัวนะค่อยๆฝึกฝึกไปเรื่อยๆงั้นก็อวยพรให้ทุกคนนะสามอของผมในทวนซิอแรกคืออะไรครับ เออให้โอกาสเราได้โอกาสแล้วสอง ฝึกอาชีพสามไปสร้างอนาคตงั้นเรามีเวลาเรียนห้าวันเอาสามอของผมมาไปใช้ว่าเราจะไปอยู่ในสถานประกอบการหรือไม่อยู่สถานประกอบการก็ตามแต่เราและบุตรจะต้องมีอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเราและก็มีกิจกรรมให้เขามีความสุขกับทุกๆวัน อ่าล่ะมีใครจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ มีใครกล้าถามไหม ไม่มีอ่ะหิวยัง อ่ะไม่หิวก็ต้องหิวนะครับอ่ะอวยพรให้เรามีความสุขกับการฝึกเบเกอรี่ทั้งหมดห้าวันสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับดรปื๊ดอีกครั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอเชิญที่หน้าเวทีเลย